วันนี้เรามาคุยกันถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับพ่อของแฟรงกี้กันครับ
AniKub。
ถ้าใครจำได้นะในมังงะตอนที่ 354 เนี่ยเราจะเห็นคุณทอมไปเจอแฟรงกี้ที่สร้างปืนมายิงเล่นอยู่แถวๆลานขยะที่วอเตอร์เซเว่นกันใช่ไหมครับแล้วตอนนั้นคุณทอมก็โดนแฟรงกี้ขอร้องว่าช่วยรับผมไปเลี้ยงทีสิผมเพิ่งถูกครอบครัวทิ้งมาแล้วในตอนเดียวกันพวกเราก็จะได้รู้เพิ่มว่าครอบครัวที่ทิ้งแฟรงกี้เอาไว้เนี่ยพวกเขาเป็นโจรสลัดนะครับแต่ว่านานมาจนถึงตอนนี้เนี่ยพล็อตนี้ก็ยังไม่ได้ถูกเอามาเฉลยสักทีนะครับว่าครอบครัวของแฟรงกี้เนี่ยเป็นใครเขาเป็นโจรสลัดกลุ่มไหนนะครับแล้วก็พวกเราเคยเห็นเขามาก่อนหรือเปล่าและด้วยความที่เรามักจะเห็นอาจารย์โอดะเนี่ยแกชอบซ่อนคำใบ้เอาไว้ตามเนื้อเรื่องอยู่บ่อยๆ แฟนๆ ก็เลยเอาข้อมูลมาเดาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของแฟรงกี้กันไปต่างๆ นานาเลยนะครับแคนดิเดตที่โดนพูดถึงก็อย่างเช่นปู่เวก้าพังที่หลายๆ คนมองว่าปู่กับแฟรงกี้เนี่ยมีอะไรหลายๆ อย่างคล้ายกัน เช่นการที่สัญลักษณ์ตรงแขนของแฟรงกี้เนี่ยคล้ายกับสัญลักษณ์บนสิ่งประดิษฐ์ของเวก้าพัง การที่ทั้งคู่เป็นนักประดิษฐ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็การที่แฟรงกี้ถูกส่งไปที่เกาะบัลติมอร์เกาะที่เวก้าพังเคยอยู่ ไม่ก็ถ้าจะเอาออกทะเลไปไกลหน่อยเนี่ยก็เป็นปิซาโร่เลยก็มี เพราะว่า2คนนี้เนี่ยเขามีสีผมที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเป็น 2 คนนี้มันก็ออกจากกาวไปสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างปู่เวก้าพังเนี่ยแกก็ไม่ใช่โจรสลัดใช่ไหมล่ะครับ หรือว่าอย่างปิซาโร่พวกเราก็แทบไม่มีข้อมูลอะไรเลย แล้วในวันพีซเนี่ยพ่อแม่หลายคนในเรื่องก็ไม่ได้มีสีผมเหมือนลูกตัวเองเท่าไหร่นะครับ อย่างราชาครอบบ้ากับวีวีก็เป็นดำกับฟ้าที่แทบจะไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย หรือว่าจะเป็นแบบพ่อของซาโบกับซาโบนะครับที่หัวคนละสีเหมือนกัน จะให้เรามาเดาจากเรื่องแค่นี้เนี่ยมันก็ออกจะเป็นการด่วนสรุปไปสักหน่อย แต่ว่าทุกคนครับในบรรดาแคนดิเดตที่แฟนๆเดากันออกมาเนี่ยมันจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับที่มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นครอบครัวของแฟรงกี้จริงๆก็ได้ ซึ่งคนคนนั้นก็คือควีนครับผมเชื่อเลยว่าถ้าได้ยินครั้งแรกเนี่ยหลายคนก็อาจจะมี feeling ประมาณว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงฟะใช่ไหมล่ะครับว่าถ้าเกิดทุกคนลองไปดูข้อมูลกันดีๆควีนกับแฟรงกี้เนี่ยสองคนนี้เขามีความคล้ายกันหลายอย่างเลยนะในมังงะตอนที่ 335 แฟรงกี้เปิดตัวด้วยท่าเต้นประหลาดๆแล้วก็แดนเซอร์2คนในมังงะตอนที่ 935 ควีนเองก็เปิดตัวด้วยท่าเต้นประหลาดๆกับแดนเซอร์2คนเหมือนกันในมังงะตอนที่ 635 นะครับเราจะได้เห็นหนึ่งในรถถังของแฟรงกี้เนี่ยชื่อว่า Black Kyo Tank และก็ในมังงะตอนที่ 945 พวกเราจะได้รู้ว่าผลปีศาจที่ควีนมีเนี่ยก็คือผลปีศาจสายโซออนโมเดล Brachiosaurus ในมังงะตอนที่ 355 เราจะได้เห็นบรรดาเรือรบของแฟรงกี้ที่เขาสร้างไว้ที่ Water 7 กันใช่ไหมครับและในมังงะตอนที่ 947 เรือของควีนเนี่ยก็เป็นเรือรบเหมือนกันใน Vivre Card ของควีนทำให้เราได้รู้ว่าควีนเขามีเลือดกรุ๊ป XF นะครับซึ่งถ้าใครจำได้ในมังงะตอนที่ 623 คำพูดของอาลาดินเนี่ยจะทำให้เราได้รู้ว่าเลือดกรุ๊ป XF ของหัวหน้าไทเกอร์เนี่ยมันเป็นเลือดที่หายากมากๆในโลกของวันพีชนะครับแล้วกรุ๊ปเลือดของแฟรงกี้ก็เป็นกรุ๊ป XF เหมือนกันอาการที่กรุ๊ปเลือดกรุ๊ปนี้มันเป็นเลือดหายากแล้วแฟรงกี้กับควีนเนี่ยได้มีเลือดกรุ๊ปเดียวกันแบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมครับว่าพวกเขาสองคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดก็ได้แล้วก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับ hardcore ของแฟรงกี้เนี่ยก็จะรู้กันใช่ไหมครับว่าเลขประจำตัวของแฟรงกี้มันคือเลข 39 เช่นจากค่าหัวของแฟรงกี้ตอนนี้นะครับที่เป็นเลข 394 ล้านเบรีวันเกิดของแฟรงกี้ที่เป็นเดือน 3 วันที่ 9 อิงตามการเขียนแบบญี่ปุ่นหรือว่าภาพหน้าปกของเล่ม 39 เนี่ยมันก็เป็นภาพแฟรงกี้กำลังเบ่งกล้ามอยู่ด้วยนะครับซึ่งท่าของแฟรงกี้ท่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมนึกถึงภาพ cover story ของตอนที่ 329 เลยนะครับเพราะว่าท่า pose ของเกดาสึเนี่ยมันเหมือนกับท่าของแฟรงกี้ในปกเล่ม 39 เลยแล้วชื่อตอนของตอนที่ 129 เนี่ยก็คือฉันชื่อแฟรงกี้ด้วยนะแล้วพวกเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าพวกภาพหน้าปกตามเล่มต่างๆเนี่ยอาจารย์โอดะแกมักจะซ่อนคำใบ้อะไรบางอย่างเอาไว้เช่นภาพหน้าปกของเล่ม 25 ที่ออกมาในปี 2002 ที่มันจะเป็นภาพของบากี้หนวดดำลูฟี่แล้วก็แชงค์ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยมันมีแค่แชงค์คนเดียวเนาะที่เป็น4จักรพรรดิแต่ว่า 20 ปีหลังจากที่เล่ม 25 ออกมานะครับหน้าปกของเล่ม 105 เนี่ยมันจะเป็นภาพที่วางองค์ประกอบเดียวกันกับเล่ม 25 เป๊ะๆเลยแต่ว่าอีก 3 คนที่เหลือเนี่ยได้ขึ้นมาเป็น4จักรพรรดิกันหมดแล้วพอเรามาเห็นแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการบอกใบ้เราไว้ตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้วเลยใช่ไหมครับว่าทั้งบากี้หนวดดำแล้วก็ลูฟี่เนี่ยจะกลายมาเป็น4จักรพรรดิหรือว่าจะเป็นภาพหน้าปกของเล่มที่ 62 นะครับที่เราจะเห็นเด็กๆจากเกาะเงือกเนี่ยว่ายอยู่บนหัวของลูฟี่กันซึ่งน้องที่อยู่ตรงหัวของลูฟี่เป๊ะๆเลยเนี่ยถ้าใครจำได้น้องชื่อว่านิกะนะครับแล้วถ้าใครที่พอจะเข้าใจภาษาญี่ปุ่นบ้างก็จะรู้ว่าความหมายของคำว่านี้เนี่ยก็คือ2นะครับแปลว่าจริงๆแล้วน้องต้องอยู่คนที่ 2 เหมือนตอนที่ 608 ไม่ใช่คนที่ 3 แบบในปกเล่ม 62 และอย่างที่เรารู้กันตอนนี้ว่าลูฟี่คือเทพนิกะเนาะไอการที่น้องมาอยู่บนหัวของลูฟี่แบบนี้พอดีเนี่ยภาพนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในการบอกใบ้ของอาจารย์โอดะก็ได้และประเด็นน่าสนใจของปกเล่ม 39 ที่เป็นรูปของแฟรงกี้ก็คือถ้าเกิดเรามาลองสลับเลขจาก 39 เป็น 93 ดูนะครับพวกเราจะเจอว่าภาพหน้าปกของเล่มเล่มนั้นเนี่ยมันจะเป็นควีนที่กำลังทำท่าเดียวกับแฟรงกี้อยู่พอดีเลยนะนี่ผมยังไม่รวมเรื่องอื่นๆอย่างการที่ทั้งคู่เป็นนักสร้างอาวุธเหมือนกันทั้งคู่เป็นไซบอร์กเหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็มีท่าโจมตีที่ชื่อคล้ายกันด้วยน่าสนใจไหมล่ะครับทุกคนแต่ถึงแม้เราจะเห็นความคล้ายกันของตัวละคร2ตัวนี้นะครับแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราสามารถยืนยันได้ว่าควีนเป็นพ่อของแฟรงกี้จริงๆมันก็เลยทำให้พวกแฟนๆเนี่ยทำได้แค่เดากันไว้เฉยๆนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าในช่วงเดือนกันยายนปี 2024 ที่ผ่านมานะครับทุกคนมันจะมี Viewer Card ใบใหม่ของควีนออกมาให้เราได้สะสมกันแล้วก็ไอ้เจ้าการ์ดใบนี้นี่แหละครับที่มันเริ่มจะทำให้เรื่องของควีนกับแฟรงกี้เนี่ยมันดูมีความเป็นไปได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับการ์ดใบนี้จะทำให้เราได้รู้ว่าชื่อจริงๆของควีนเนี่ยก็คือไซแอนนะครับที่ออกเสียงเหมือนกับคำว่า science ที่แปลว่านักวิทยาศาสตร์ซึ่งผมว่าชื่อนี้มันก็เหมาะกับควีนดีนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือถ้าใครเป็นคนที่ซื้อการ์ดพวกนี้สะสมเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า Viewer Card หลายๆใบเนี่ยมันจะมีการบอกไทม์ไลน์ชีวิตของตัวละครตัวนั้นให้เราได้อ่านกันเล่นๆด้วยซึ่งไทม์ไลน์ของควีนที่ออกมาเนี่ยมันได้มีความเชื่อมโยงบางอย่างกับแฟรงกี้พอดีเลยครับในการ์ดใบใหม่ของควีนเนี่ยมันบอกเอาไว้ว่าเมื่อ 39 ปีก่อนนับจากช่วงเวลาปัจจุบันควีนทำงานอยู่ที่ MAD นะครับหรือว่าถ้าใครจำได้กลุ่มนี้มันคือการรวมตัวของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์เก่งๆแบบพวกจัดซีซ่าควีนสตุซี่แล้วก็มีปู่เวกาพังเนี่ยเป็นหัวหน้า 36 ปีก่อนควีนมีลูกนะครับแล้วก็เมื่อ 26 ปีก่อนหรือว่า 10 ปีหลังจากที่เขามีลูกเนี่ยควีนได้ทิ้งลูกของตัวเองไปเข้ากลุ่มของไคโดแล้วก็เปลี่ยนชื่อของตัวเองเป็นควีนแบบที่เรารู้จักกันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันบังเอิญหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราไปหาข้อมูลกันต่อใน SBS เล่มที่ 69 เนี่ยจะทำให้เราได้รู้ว่าแฟรงกี้ตอนนี้เขาอายุ 36 ปีมันแปลว่าในช่วงเวลาที่ควีนมีลูกเนี่ยมันเป็นช่วงเดียวกันกับที่แฟรงกี้เกิดพอดีเลยนะครับแล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่าแฟรงกี้เนี่ยเขาโดนทิ้งเอาไว้ตอน 10 ขวบมันแปลว่าถ้าเราเอา 36 ที่เป็นอายุของแฟรงกี้เนี่ยลบกับ 10 ที่เป็นอายุที่เขาถูกทิ้งเอาไว้พวกเราก็จะได้ 26 ปีที่เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับตอนที่ควีนทิ้งลูกของตัวเองไปอยู่กับไคโดพอดีเลยนะครับไอการที่เราเห็นไทม์ไลน์ของควีนใน Vivre Card ที่เชื่อมโยงกับแฟรงกี้และก็ความคล้ายกันระหว่างแฟรงกี้กับควีนหลายๆอย่างแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงขึ้นเยอะเลยว่า2คนนี้ก็อาจจะเป็นพ่อลูกกันจริงๆก็ได้ ทีนี้ฟังมาจนถึงตอนนี้เพื่อนๆบางคนก็อาจจะมีคำถามว่าเดี๋ยวนะครับอย่างในตอนที่พวกลูฟี่สู้กับไคโดที่โอนิกาชิมะเนี่ยแฟรงกี้ก็อยู่แถวนั้นไม่ใช่หรอเขาก็น่าจะต้องเห็นควีนและเอะใจบ้างสิแล้วก็ในตอนที่ 995 เนี่ยควีนเองก็เคยเห็นใบค่าหัวของพวกลูฟี่ไปแล้วถ้าเกิดว่าแฟรงกี้เป็นลูกของตัวเองจริงๆควีนก็ควรจะจำได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าใครจำได้นะครับชื่อของแฟรงกี้เนี่ยมันไม่ใช่แฟรงกี้มาตั้งแต่แรกนะครับชื่อเก่าของเขาก่อนที่จะมาเป็นแฟรงกี้เนี่ยก็คือคัตตี้แฟรมเนาะแล้วในใบประกาศจับของแฟรงกี้ที่ควีนน่าจะเห็นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นใบนี้ที่เป็นหน้าของแฟรงกี้โชกุนนะครับมันเลยมีความเป็นไปได้ว่าต่อให้ควีนจะเห็นใบประกาศจับของแฟรงกี้ไปแล้วเขาก็น่าจะจำไม่ได้ถูกต้องไหมครับและทางฝั่งของแฟรงกี้เองก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเองก็ยังไม่ได้เห็นกันชัดๆนะครับว่าแฟรงกี้เขาได้เจอกับควีนบ้างหรือเปล่าและต่อให้เจอกันจริงๆเนี่ยสภาพของควีนมันก็เปลี่ยนไปเยอะจากสมัยก่อนมากๆเลยนะครับแถมชื่อเนี่ยก็เปลี่ยนจากไซแอนเป็นควีนไปแล้วถ้าแฟรงกี้จะไม่ได้รู้สึกตัวว่าคนคนนี้คือพ่อของตัวเองเนี่ยมันก็น่าจะไม่ได้แปลกอะไรใช่ไหมล่ะครับและถ้าเกิดว่าเรื่องทั้งหมดที่เราพูดมามันเป็นความจริงเนี่ยมันก็จะทำให้หลายๆเรื่องใน flashback ของแฟรงกี้มัน make sense ขึ้นด้วยนะครับทุกคนยกตัวอย่างเช่นความสามารถในการประดิษฐ์อาวุธของแฟรงกี้เนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในมังงะตอนที่ 354 ไอ้เจ้าปืนที่แฟรงกี้ยิงที่วอเตอร์เซเว่นเนี่ยคุณทอมเขาบอกเอาไว้ใช่ไหมครับว่าแฟรงกี้เขาเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองคำถามก็คือทันทีที่ตอนนั้นแฟรงกี้เขาอายุแค่ 10 ขวบเขาประดิษฐ์อาวุธแบบนี้ได้ตั้งแต่เด็กๆได้ยังไงกันนะครับคือผมว่ามันออกจะเกินตัวไปสักหน่อยนะครับที่เด็กอายุแค่ 10 ขวบเนี่ยจะสามารถประกอบอาวุธมายิงเล่นได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามาเชื่อกันว่าพ่อของแฟรงกี้คือควีนที่เคยเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ในแมสมาก่อนการที่แฟรงกี้จะได้ทักษะพวกนี้มาจากพ่อของเขามันก็ไม่น่าจะแปลกอะไรถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอดีตของนามิมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้างผมทำคลิปไว้แล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลย